สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักของน้องอิ๋วทุกๆคนเลยด้วยจ้ะ สวัสดียามค่ำคืนค่ำมืดแล้ว เฮาก็พากันมาก้านเฮ็ดจ้ะ โอ้ย หมานคัก ลงรถปุ๊บก็เจอปั๊บเลยจ้า เต็มกองทางเลยจ้ะกะสิมืดๆหน่อยเด้อ
เออหมดทัน
คุณจ้ะ ถ่ายไปป๊าดตอบแสงคมดีคัก คุณจ้ะ เป็นแถวยาวไปพูน มากับพ่อน้องเจ้านายแม่น้องเจ้านายคือเก่าจ้า พากันลื้อออกเลยจ้ะ อยู่นำก้านปาล์มเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะจ้ะ ว่าสิหน่อยสิหลายส่ำใดแล้วก็มางัดกันม่วนๆจ้า นี่จ้ะ ป๊าดสะออนดอกงามๆพุ่นนะ เป็นทางยาวไปเลย เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่จ้ะ
เห็นไหม
เห็นจ้า
เห็นแล้วไหมเนี่ย
มาเอามา
งัดเลยเนาะ
งัดกันเลย
งัดทั้งงัดเลย
งัดทั้งงัดกันเลยจ้ะบ่ต้องรีรอ ลุย สะออนแต่งาม
กินได้
น้องอิ๋วมาก้านเอายามกลางคืนเลยเด้อจ้ะ มาส่องไฟหาเห็ดยามกลางคืน
มันกำลังงามมือนี่
เอ๊ะสองดอกนี่มันหักนะ
ป๊าด
สวยขนาด
สะออนดิ ไป ไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะเป็นนะ
ไปต่อแล้วนะ
คุณจ้ะ
เนียนแล้วบานแล้ว
สะออนแต่เพิ่นออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่แหละ เป็นหมู่อยู่ทางจ้ะ มีสองดอก
ตัวมันบาน
บานกับบานงามขนาดบะ
สวยมันละ
สวยมันครับ เห็นเยอะโมเมนต์อีก
ไม่ใช่ ตีลังกาอยู่แท้เอามากันเลย ไปยับมา
สะออนเด้หมู่นี่
จักดอกวุด ฮาวุดจักดอก
สองดอกนี้
เอาไว้หนนะ เอาไว้หนนะ
มันคืออยู่ไหนเนี่ย
มันจะเป็นอย่างก็เห็นที่แรกแหละ
จักดอกสามดอก
ดอก
ดอกเพิ่นงามงาม
ว้าว
ที่มาก้านหามือนี้ด้วยจ้ะ เพราะว่าดอกเพิ่นกำลังพอดีงาม
พอดีงาม
ถ้าเกิดว่าเราไว้หามืออื่นนี่โอ้ยบานเบิดแล้วเสียดายจ้ะ
มันก็กินได้แต่ว่า
เพิ่นสิบ่งาม
เอาไผมาเตะแล้วพี่น้องอยู่นี่
<laughs> สงสัยน้องอิ๋วหรือเปล่า น้องอิ๋วบ่ค่อยมักเห็นเห็ดคือหมู่
เตะปีนเลย
<laughs> ดอกบานเพิ่นก็สิแบบกินบ่แซ่บคือดอกตูมได้
ห้องเด้อ
มาเจอแล้วห้องเด้อ
ส่งซิกมาเด้อ ส่งซิกมาเลย
เราสิเอาทางนี้ถ่าเด้อบ่
กูเลาะก็เลาะ
ดอกใหญ่บ่คะ ให้น้องอิ๋วนะ เทียบใส่มือน้องอิ๋วให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่จ้ะ ก้านยาวๆกับมือน้องอิ๋ว พูอะ นี่จ้ะ สะออนน้ำบ่
ก็ละ สะออนตั้งแต่โพลแรกแล้ววะ
ไปคุณยังเหลือตั้งหลายเลยจ้า
โอ้ปีน เอาก่อนจ้ะสิปีนมันก็ได้งั้นฮะ อืม เดี๋ยวคุณต้องลึก มาอีกหน่อยนึง ลองเหยียบนะ
โอ้ เอาทางนั้นก่อน ไปแบบรวดเร็วเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิพากันย่างหาต่ออีก รัวๆยาวๆกันไปเลยจ้า
ใหญ่ยาวขนาดเนาะ
มักดอกแบบนี้สวยจ้ะ
ขี้ดินเต็มเตียง
เวลาเอาไปกินดอกน้องอิ๋วมักกินดอกประมาณนี้แหละบ่บานแห้งแล้วก็บ่ตูมแห้งเพราะว่าน้องอิ๋วมักกินดอกเพิ่นบ่ค่อยได้มักกินก้านเพิ่นปานใด ย้ายมาย้ายมา ว้าว การกลางคืนเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งด้วยจ้ะ มันตอบแสงไฟเฮาก็สิเห็นง่ายง่าย กลางเว้นนี่บัดแท้ๆบ่ได้แนมเห็นเด้อจ้า
สวยปะ
สวยมาก
ใช่ละกะ นี่ปะ
งามแฮง
โอ้ยนี่ดิบ่เห็นเลย
เกือบบ่เห็นเนาะเกือบบ่ได้เมือนำเนาะ
สิได้บานอยู่นี่เนาะ
ตาสะออนเด้
อยากเขี่ยดินไว้
งัดทั้งงัด
โอ้ จูบเสียมไปอีก ขี้ดินจูบเสียมละ
เพิ่นเกาะเสียมแล้วบ่ขี้ดิน ขี้ดินเหนียวนี่เลยจ้ะดอกงามงาม
มันหอนเนาะ
ไป
โอ้นักเติบ
งามบ่ทางคน
งาม
ป๊าด เอ็ดปานเจดีเนาะพุ่นนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
งามคัก
ก่อน
เคาะเสียมออกจากดินก่อนจ้ะ เคาะดินออกจากเสียม พุ่นนะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง งัดทั้งงัดเลยจ้ะอ้าวน้องอิ๋วบ่เห็นได้นี่ดอกนี่
ขาดโดนี่ บ่ได้บึงพุ่นน่ะ
ดอกบักหยัง ปึ๊บ แก้ว
มาฮะ
นี่จ้ะ หมดแล้วบ่บัดนี้
จัก
ผลงานหมู่แรกของเราในคืนนี้
น่าสิหมด ไป ทำก็ได้
ย่างหาเบิ่งก่อนเผื่อมีอีกจ้ะ นี่เลยจ้ะผลงานหมู่แรกของเราลงรถปุ๊บเจอปั๊บ สวยมากทั้งหลายทั้งงามพุ่นนะ นี่เลยจ้ะ บัดนี้น้องอิ๋วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างหากันต่อจ้ะ แล้วก็มาลุ้นกันเนาะจ้ะว่าเฮาสิพบสิพ้อกันอีกบ่เพราะว่า น้องอิ๋วก็ยังบ่ได้เมื่อเนาะจ้ะคลิปนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันยาวๆเลยเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะหากลางคืนกันเลยจ้ะ ส่วนตะกร้านี้น้องอิ๋วก็สิเอาไปเก็บไว้อยู่รถก่อนเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะหากันต่อแล้วเดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันเนาะจ้าว่าเฮาสิเจออีกบ่ นี่จ้ะ ย่างมาเรื่อยๆก็พบอีกแล้วสองดอก <laughs> แม่นจ้ะดอกงามบักคัก
มาตื่นกัน
ดอกงามดอกมุก เอาตื่มกันจ้ะสองดอก
ทองเราก็มีค่าบึงแมงเกาะนี่
ต้องเคาะออก
แมงเฮ็ด
ตื่มกันจ้ะอีกดอกนึงนอนแหล่งอย่างเดียวกัน
ไม่ไหวแล้วบ่นี่
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ขี้ดินเฮ้ยเอียงเลย
สองดอกอีหลีเด้อจ้ะน้องอิ๋วก็เห็นมาแต่ไกล เพราะว่าเพิ่นสิตอบแสงไฟเนาะบ่แล้วก็สองดอก
สองดอก
นี่จ้ะ ได้หลายแล้ว
ไป
ไปย่างหากันต่อจ้า ย่างมาเรื่อยๆเจออีกแล้วจ้า เจอแต่หมู่บ่ใหญ่ปานใดแต่ก็อุ้ยสะออนดอกงาม คลิปนี้เจอ3ที่ รัวๆเลยจ้ะ ยาวๆอ่ะ งัดทั้งงัด งัดกันยาวๆเลยจ้า
พี่มอยขี้ เอา
พี่งัวเพิ่นอยู่แถวนี้ เพิ่นผูกงัวไว้ เพิ่นตกใจที่ว่าเสียงหยัง
ก็เคลียร์ก็เคลียร์แก
งามขนาดเลย ออกเป็นหมู่เป็นหมู่หมู่ละนิดหมู่ละหน่อยตื่มกันเนาะ แต่ว่าหมู่แรกที่เราเจอหลายหลาย อ่ะไปตะกร้า
ไม่มีใครเห็นเลยข้างทางเลยอ่ะ
ข้างทางเลย เจอเพิ่มไหม
ว่า
ไป หมูนี่ป๊าดงามคัก
เล่า
งัดทางงัดเลยจ้า ออกข้างทางย่างผ่านไปผ่านมาบ่มีไผเห็นจ้ะ แสดงว่าเพิ่นใหญ่แล้ว เมื่อตอนกลางวันเพิ่นดอกน้อยๆก็บ่มีไผแนมเห็น
อืม
โอ้สวยงาม มาเด้อจ้ะมื้อนี้ แต่ว่ากับ พ่อหม่องละเล็กหม่องละน้อยเราก็ตื่มกันเอาจ้ะ
อืม
เด็กจ้ะ ใส่ตะกร้า ป๊าดงามขนาดเลย ไปต่อบ่บัดนี้ ไปต่ออีกจักหน่อยบ่ เดี๋ยวน้องอิ๋วสิพากันย่างเลาะอีกจักหน่อยจ้าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิพ้อกันอีกบ่เนาะจ้า
ไป
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า
มาเจอ
ผลงานของเราคืนนี้ ผลงานของเราค่ำคืนนี้
บ่เวอร์คือกลางเว็นเนาะ
<laughs> เจอหมูละจุ่มละหน่อย จุ่มละนิดจุ่มละหน่อย แต่ว่าหมู่แรกเขาหาหลายอยู่
บ่แม่นหยังแนมบ่เห็น ตาบ่ดี
แต่ว่ากลางคืนที่จริงค่ะ ถ้าเพิ่นอยู่บ่แปลนพู้นเนาะเราจั่งเห็นเนาะหม้องแปลนๆจั่งเห็นแต่ถ้ารกก็บ่มีสิทธิ์เห็นคือกันจ้ะ
อืม
กลับมาถึงบ้านก็มาตัดแต่งขาเห็ดจ้า เอาดินออก เอาดินออกนิดหน่อย นี่จ้ะ ให้สวยงาม นี่จ้ะ ดอก โอ้ย พอดีงาม งามแฮง กลับมาถึงบ้านก็มาช่วยกันตัดแต่งขาเห็ด อยากนอนแล้วนี่ <laughs> แต่ก็ง่วงนอนแล้วจ้ะ ดึกแล้ว คลิปนี้ก็อาจสิได้ลงยามเช้าๆด้วยจ้ะ
เช้ามื้อใดล่ะ
เช้าพรุ่งนี้จ้า ว่าไปลงให้พ่อพี่น้องตอนนี้ก็คงสิบ่ทันแล้ว น้องอิ๋วไปลงผู้เดียวบ่ได้ดอกกลางคืนมืดตื้อ อยู่เฮือนบ่มี Wi-Fi แต่ถ้าเป็นเฮือน
หมาน้อยเรา
หม้องแม่น้องอิ๋วอยู่ค่ะจะลงแป๊บเดียวอยู่ดอก
อันนี้บ่มี Wi-Fi เนาะ Wi-Fi เข้าไม่ถึง
แม่ Wi-Fi เข้าไม่ถึงอย่าว่าแต่ Wi-Fi เลยค่ะ สัญญาณก็ไม่มี สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มี ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดโทรหาน้องอิ๋วว่าอยากสั่งต้นไม้อยากสั่งหยังโทรบ่ติดนี่ หมายความว่าน้องอิ๋วอยู่บ้านป้าเด้อจ้ะ บ้านป้าน้องอิ๋วเพิ่นบ่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต บ่มีสัญญาณเลย
มาเข้าป่าหาเห็ดเมื่อกี้นี่เด้
โทรหาก็บ่ติด เข้าป่าหาเห็ดเมื่อกี้นี่ก็มีแม่โทรมาอยู่เนาะ น้องอิ๋วก็เลยกดรับ น้องอิ๋วก็เลยบอกไปว่าน้องอิ๋วมาหาเลาะเห็ดอยู่
เลาะหาเห็ดอยู่
น้องอิ๋วเลาะหาเห็ดอยู่กับแบบน้องอิ๋วก็บ่เป็นหยังดอกแต่มีคนโทรมาก็บ่ได้แบบปฏิเสธอะไร แต่ว่าน้องอิ๋วบ่มีเวลารับสายน้องอิ๋วบ่มีเวลาคุย
ส่องเห็ดอยู่อะ
บางเทื่อน้องอิ๋วก็แบบถ่ายคลิปเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ โทรมาแบบนี้นะจ๊ะ น้องอิ๋วก็บ่มีโอกาสได้รับโทรศัพท์ น้องอิ๋วก็ทำงานหลายอย่างพร้อมช่วงนี้ อาจสิบ่ได้เอาโทรศัพท์ติดตัวไปพร้อม หรือว่าถ่ายคลิปลงคลิปแหน่แม่นหยังแหน่ ก็บ่ได้รับสายพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะ คอมเมนต์ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ตอบเด้อจ้ะ เพราะว่าอย่างที่น้องอิ๋วบอก น้องอิ๋วบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ไม่มีสัญญาณ
น้องอิ๋วก็เลยตอบคอมเมนต์บ่ได้ น้องอิ๋วก็เข้าไปอ่านอยู่จ้ะ แต่ว่าน้องอิ๋วบ่ได้ตอบเด้อ บางคนอ่านทุกข้อความอ่านทุกคน แต่ว่าน้องอิ๋วบ่ได้ตอบจ้ะ มันบ่มีสัญญาณให้น้องอิ๋วตอบเลย ทางนี้บ่มีแม้แต่สัญญาณอะไรเลย รอน้องอิ๋วกลับบ้านเด้อจ้ะ เดี๋ยวน้องอิ๋วสิไปไล่ตอบทีเดียวจ้า อ่ะ ขูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิไปช่วยแม่น้องเจ้านายขูดแล้วจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆ นี่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิไปช่วยแม่น้องเจ้านายขูดตีนเห็ดแล้วเนาะจ้า ช่วยกันตัดแต่งขาเห็ด แต่ว่าคลิปนี้ก็ต้องขอลาพ่อพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้ะ น้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า